ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลนะครับ
สวัสดีครับมา
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยก่อนเกมของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่สามนะครับเอ่อน่าจะมีหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้จับตามองกันพอสมควรนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยนะครับ จะเตะกันเนี่ยคืนวันศุกร์หรือว่าเช้ามืดวันเสาร์นะครับ ก็คือเกมที่เชลซีจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์นะครับ ก็เชลซีเนี่ยตอนนี้พวกเขามี หนึ่ง แต้มอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนทางด้านของน้องใหม่เนี่ยตอนนี้พวกเขามีศูนย์แต้ม แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แข่งในเกมที่แล้ว เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือบ้านของลูตันทาวน์เนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันนะครับ ก็เกมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงนักเตะที่จะไม่มีสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ก่อนนะครับ
อืม
ฝั่งเชลซีเนี่ยแน่นอนว่านักเตะเนี่ยโอ้โหเรียงรายเป็นแถวนะครับ มีริเจมส์คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ บาเดชิล เวลลี่โฟฟาน่า อาบโลโบจานะครับ ตาเวชโลบา แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือทางด้านของชูวูเมกานะครับ ซึ่งจากรายงานข่าวนะครับ จากทางของ Sky Sport เนี่ย ชูวูเมกาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่าด้านซ้ายนะครับ ต้องได้รับการผ่าตัดซึ่งผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว และจะต้องเข้าการพักฟื้นหรือรักษาเนี่ยประมาณ
อืม
หก สัปดาห์นะครับ ก็ถือว่า โอ้โห นัดหนึ่งเจ็บคนหนึ่งนัดหนึ่งเจ็บคนหนึ่งเลยนะเชลซี
ถือว่า พอช ก็มีเรื่องให้ปวดหัวในทุกนัดนะ
ใช่ ส่วนน้องใหม่ลูตันทาวน์นะครับ พวกเขาจะไม่มีนักเตะอย่างรีดเบิร์กนะครับ แล้วก็แดนพอตนะครับ กาเบรียลโอโชนะครับ จอร์แดนคลาร์กนะครับ ก็ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่านักเตะเนี่ย
ไม่คุ้นชื่อกันเลย
แทบจะไม่ไม่
เออ
ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับตัวจริงจากการคาดเดาของเว็บฮูสกอร์นะครับ เชลซีเนี่ยฮูสกอร์ยังคาดการให้เป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ หรือ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสนะครับ เซนเตอร์ สาม ตัวเนี่ยโควิลเตโกซิลวา แล้วก็ทางด้านของเดซาซี่นะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่กับมอยเซสไคเซโดนะครับ แบ็กซ้ายหรือวิงแบ็กซ้ายนะครับเป็นเบนชีเวล วิงแบ็กขวาก็เป็นกุสโต สาม ตัวรุกนะครับราฮิมสเตอร์ลิง กาลาเกอร์ แล้วก็ทางด้านของหน้าเป้าเป็นแจ็คสันนะครับ แปลกเหมือนกันนะครับสำหรับเชลซี เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันส่วนลูตันทาวน์เนี่ย พวกเขามาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเจมส์เชนะครับ
เค
แล้วก็สามเซนเตอร์เนี่ยเป็นทางด้านของแอนเดอร์สันนะครับล็อกเยอร์ แล้วก็เบลนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของตาติชชองนะครับ นาคัมบ้านะครับ แล้วก็เอ็มปาซูนะครับ ทางด้านวิงแบ็กซ้ายนะครับเป็นทางด้านของดอลตี้นะครับ วิงแบ็กขวาเป็นทางด้านของคาโบเร่นะ ก็ถ้าอ่านขออภัยครับ ส่วนหน้าคู่เนี่ยก็เป็นทางด้านของอเดบาโยกับทางด้านของมอริสนะครับ เชลซีเนี่ยเว็บฮูสกอร์ให้กาลาเกอร์ขยับขึ้นมาเป็นตัวรุกนะครับ ก็คือไม่ได้เอาปีกลงมาอย่างทางด้านของ
มูดริก
อ่าใช่ไม่ได้เอามูดิกลงมาแทนนะครับ แต่ว่าดันกาลาเกอร์ขึ้นมาแทนนะ แล้วเอาไคเซโดเนี่ยลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ ซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะมีความพร้อมมากขึ้นแล้วแหละ หลังจากที่ขยับเขยื้อนอะไรให้มันลงตัวเรียบร้อยแล้ว
อา
ส่วนแจ็คสันเองเนี่ยผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ใช่ ส่วนลูตันทาวน์เนี่ยพวกเขาเองก็ต้องฝากความหวังนะครับไปไว้กับกองหน้าของพวกเขานะครับ อย่างคาร์ตันโมริสที่ เป็นดาวซัลโวของทีมในซีซั่นที่แล้วนะครับโดยการยิงไป ยี่สิบ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์แต่ว่าเกมนี้เนี่ยถ้าให้พูดกันเนี่ยก็ต้องรอดูในเกมอีกทีนึงว่าลูตันทาวน์จะต้านทานเชลซีไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ head to head ของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับสำหรับการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเจอกันเพียงแค่สองครั้งนะเชลซีเนี่ยชนะได้หมดเลยนะครับเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปประมาณสองปีที่แล้วหรือสองซีซั่นที่แล้วนะครับเจอกันในรายการ เอฟ เอ ครับตอนนั้นเนี่ยเชลซีก็เกือบหวุดหวิดเหมือนกันนะเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้สองประตูต่อสามนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นอีกรอบนึงเนี่ยพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็เกมสำหรับเกมนี้เนี่ยแน่นอนว่าน่าจะต้องเป็นเกมที่ทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีเรียกความมั่นใจให้ได้ไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเขาจะไม่สามารถเก็บสามแต้มคือจะบอกว่ามันมันก็อาจจะมีโอกาสแหละแต่ผมว่าด้วยความมั่นใจด้วยอะไรต่างๆคือเกมสองเกมที่ผ่านมาเชลซีอ่ะสร้างสรรค์เกมลุกได้
อา ผมว่าเขาเล่นดีขึ้นนะ ค่อย ๆ ดีขึ้นเรื่อย ๆ สำหรับ Poch นะที่พยายามปรับแต่งแล้วเหมือนเริ่มรู้แล้วว่าต้องเล่นยังไง
อ่า
มีการบุกที่ผมว่าหวือหวามาก
ใช่
ๆ นะ ไอ้เกมที่แพ้เวสต์แฮมเองอะ ผมมองว่าเขาก็เล่นดีนะ เพียงแค่มันยังจบไม่ได้เท่านั้นเอง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาสหรือแม้กระทั่งการเข้าทำเนี่ยโอกาสจบสกอร์พวกเขาก็มีเยอะแต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตัวจบอ่ะมันยังไม่ดีพอ
อา
แล้วก็ไอชูเมก้าเนี่ยโอ้โหเกมเกมนั้นนะลูกที่ยิงก็สวยด้วยนะแบบว่าฟึบฟับฟึบฟับยิง
อาแจ้งโอ้โฮกำลังจะกำลังจะเกิดเลย แต่มาเจ็บเสียก่อน
เออความมั่นใจกำลังมาผมว่าน่าจะต้องคือถามผมอะผมยังเชียร์ให้พอเชติโน่กลับไปเล่นเป็นหลังสี่แผนถนัดของพวกเขาที่ในช่วง pre-season เองเขาก็ใช้แผนนี้แล้วก็เล่นได้ดีด้วย
อืม
สี่ สอง สาม หนึ่งเนี่ยอาจจะถอดเซนเตอร์ออกสักตัวหนึ่งไหมแล้วเติมเป็นตัวรุกเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเล่นในบ้านความห่างชั้นเนี่ยผมว่ายังเยอะพอสมควรระหว่างเชลซีกับลูตันทาวน์ถ้าพวกเขาชนะเนี่ยต้องเรียกความคือมันต้องผมว่ามันเป็นไฟบังคับที่ต้องชนะเพื่อที่จะเก็บโมเมนตัมของทีมเรียกความมั่นใจในแมตช์ต่อๆไปให้ได้นะครับลูตันทาวน์เองผมมองว่าความพร้อมของพวกเขาเนี่ยมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะ
อา แล้วก็เป็นอีก หนึ่ง ทีมเต็งที่ลุ้นตกชั้นสุด ๆ เลยนะ ทีม Luton Town เนี่ย
ใช่เกมแรกที่พวกเขาเล่นเจอไบรตันนี่ก็คือโอ้เสียทรงเลยอะเจอไบรตันตบไป
โอ้โฮโดน
สี่หนึ่ง ใช่
เละเลย
แล้วเกมที่สองเนี่ยก็ไม่ได้เตะด้วยไม่รู้ว่าการขาดหายไปแบบคือมันไม่ได้ปรับสักทีอ่ะคือเออสมมติถ้าได้เตะในบ้านได้แบบเออได้ปรับทีมนู่นนี่นั่นเจอปัญหาเนี่ยแต่ผมว่าการที่ครั้งที่แล้วเขาไม่ได้เจอเบอร์ลี่ก็อาจจะให้ทีมยังยังอยู่ในช่วงปรับตัวอีกอยู่ดีนะครับก็
อา อา
ผมว่าเชลซีน่าจะเก็บสามแต้มได้สบายก็ชนะ
ใช่
สามศูนย์ เลยผมว่า clean sheet ด้วย
อา ใช่ ผมว่า สามศูนย์ เหมือนกัน แล้ว Clean Sheet ด้วย คิดว่างะ น่าจะไม่ใช่งานแบบว่ายากอะไรสำหรับ Pochettino นะในเกมนี้ เพราะว่าดูจากการเป็นน้องใหม่เอง แล้วก็เชลซีอะ รูปแบบการทำทีมก็เริ่มค่อย ๆ ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อย ๆ จากเกมที่แล้วเองก็ประสิทธิภาพในแดนรุกก็ถือว่าหวือหวาพอสมควร ขาดแค่จังหวะจบอย่างเดียวจริงๆ
ใช่ ใช่
ที่เราบอกไว้
ใช่ใช่เพราะว่าต้องยอมรับว่าเดมิดมอยอุดสุด
อา ใช่ เพราะว่าอุดแบบโอ้โฮ
ใช่
เข้าไปยากมาก แต่สเตอร์ลิงก็ถือว่าเล่นดีนะ
ใช่แต่ อ่าใช่ใช่สเตกำลังจะบอกเลยว่าสเตอร์ลิงอ่ะไม่รู้ว่าพอชเอาอะไรไปปลุกคือโอเคแหละอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เขา top form ที่สุดแต่ถ้าเทียบกับลาฮิมสเตอร์ลิงปีที่แล้วอ่ะผมว่าเขาเขา เขาเรียกว่าอะไรล่ะเออ
มีความมั่นใจมากขึ้น
เออดูดูเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าซีซั่นที่แล้ว แล้วก็ถ้าเจ้าตัวมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้จังหวะเลี้ยงผิวไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมขอแค่อย่างเดียวคืออย่าเก็บบอลกับตัวไว้นานเกินไปอ่ะ
อา แล้วก็นักเตะใหม่อย่าง
เออ
Caicedo เกมแรกที่ได้ลงมาถือว่าเป็นค่อนข้างจะฝันร้ายไหม ฝันร้ายสำหรับเขาในการเดบิวต์ แต่
ก็เปิดตัวได้แย่แต่โดยรวมผมว่า
อย่า อืมอย่าเพิ่งไปตัดสินใจตั้งแต่นัดแรกดีกว่า ผมมองว่าเขามีของแล้ว
ใช่
ซึ่งเกมเนี้ยอาจจะทำให้เขาเรียกความมั่นใจกลับมาและเล่นดีอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับส่วนลาเวียไม่รู้ว่าพร้อมหรือยังนะเพราะว่าเท่าที่ผมไล่ดูข่าวเนี่ยเออยังไม่ได้มีการซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่รู้ว่ามีอาการบาดเจ็บหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคู่แรกนะครับคู่ต่อมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของบอชมัตจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเกมนี้นะครับจะเตะกันเนี่ยวันเสาร์โอ้คู่แรกเลยนะหกโมงครึ่งนะครับสเปอร์อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเตะเร็ว
อืม ครับผม
บอชมัตเนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ
อา
สิบสี่ ของตารางนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับมีหนึ่งแต้มส่วนสเปอร์เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับเจ็ดของตารางนะครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมออีกหนึ่งมีสี่แต้มนะครับเอ่อนักเตะที่คาดว่าจะไม่ได้ลงของทั้งสองทีมนะครับทางด้านของบอร์นมัธเนี่ยแน่นอนว่าไรอันเฟเดริกนะครับทาเวเนียอเล็กซ์สกอตดาวรุ่งน่าจับตามองเนี่ยไม่น่าจะพร้อมนะครับส่วนอดัมสมิธหรือเลวิสคุกเนี่ยต้องรอดูเช็คฟิตอีกทีหนึ่งนะครับทางด้านของฝั่งสเปอร์เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับไรอันเซเซยงโรติโกเบนทันกูไบอันฮิลส่วนในรายของเจมส์แมดิสันล่าสุดเนี่ยก็เหมือนจะต้องมีการเช็คฟิตอีกทีหนึ่งว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับ
อา อืม
คราวนี้เนี่ยเรามาดูนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งบอร์นมัธก่อนนะครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนโต้นะครับเคิร์กมาคอสเซเนซี่นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์อีกคนนึงก็เป็นทางด้านของซาบายี่นะครับเอ่อแบ็คขวาเนี่ยเป็นทางด้านของแม็กซ์อารอนนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นลอสเวลกับทางด้านของฟิลิปเบลลิงสามตัวลุกเนี่ยเอ่อแอนโทนีนะครับไรอันคริสตี้นะครับแล้วก็ซิเมนโยนะครับขออภัยนะผมอ่านชื่อนี้ไม่ค่อยจะถูกทุกทีส่วนหน้าเป้าเนี่ยก็เป็นตัวเก่งของพวกเขานะครับโดมินิกโซลันเก้นะครับส่วนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ก็น่าจะมาในระบบเดิมนะครับก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นวิคคาริโอนะครับแบ็กซ้ายเป็นอูโดกี้คู่เซนเตอร์เป็นมิกกี้ฟานเดอร์เฟนจับคู่กับคริสเตียโรเมโรแบ็กขวาเนี่ยเป็นเอเมอร์สันรอยัลนะครับคู่ตรงกลางเนี่ยเป็นอีบิซูมากับน้องปาปซานะส่วนสามตัวลุกเนี่ยซอนฮึงมินนะครับแล้วก็เจมแมดิสันคูลูเชฟสกี้ลิชาลีสันนะครับฝั่งบอร์นมัธเองผมว่าน่าจะเป็นชุดที่เอาจริงแหละนะแม้เกมแรกเนี่ยพวกเขาจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมแต่ว่าเวสต์แฮมเองก็เป็นทีมที่เคี่ยวอยู่แล้วอ่ะ
อา
เออแต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องเกมรุกเอาจริงๆอ่ะเพราะว่าแม้เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลในเกมที่แล้วพวกเขาจะแบบว่าได้ประตูขึ้นนำเร็วอ่ะแต่สุดท้ายพอเออ
อา มันเป็นข้อผิดพลาดจากของลิเวอร์พูลเองด้วยเสียส่วนใหญ่
ใช่แต่สุดท้ายก็ต้านลิเวอร์พูลไม่อยู่แถมเกมรุกก็ดูกดดันลิเวอร์พูลไม่ได้แม้ตอนลิเวอร์พูลโดนใบแดงออกแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเกมก็ไม่ได้ดูที่จะแบบกระเตื้องขึ้นมาเลยนะสำหรับบอร์นมัธใช่ก็ถือว่าอาจจะน่าเป็นห่วงสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทางท็อตแนมฮอสเปอร์เองเนี่ยก็ดูดีมีภาษีมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้
อา เป็นเกมที่สเปอร์ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรเลยนะ
อ่าแล้วก็ความมั่นใจเองเนี่ยผมว่า น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละแล้วก็นักเตะใหม่เองอะไรเงี้ยแต่ว่าเว็บ
อืม
WhoScored เนี่ยเลือกให้แมดิสันเนี่ยลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเลยนะแต่จากข่าวเนี่ยคือข่าวรายงานว่าแมดิสันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับตรงเอ็นหัวเข่าด้านในและบริเวณข้อเท้า
อา
เอ่ออาจอาจจะพักถ้าหากว่าไม่ผ่านความฟิตนะครับแต่ถ้าหากพักเนี่ยพวกเขาก็ยังมีทางด้านของโจนี่โลเซลโซที่พร้อมจะลงมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนแทนนะแล้วก็นักเตะที่แบบว่าน่าจับตามองอย่างอีบิซูมาที่ได้
อา
Man of the Match มาสองเกมแล้วแล้วก็น้องปาฟซาเองที่โด่งดังขึ้นมาเลยหลังจากยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปนะครับ
โอ้โฮ <chuckles> แบบท่านี้เสียด้วย ท่านี้เสียด้วย <chuckles>
<laughs> ดีใจท่าแรดฟอร์ดนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ย WhoScored ให้สตาร์ทออกมาเป็นเอเมอร์สันรอยัลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องรอดูว่าจะจัดกันยังไงนะครับส่วน Head to Head ของทั้งสองทีมนะครับเจอกันหกนัดหลังสุดเนี่ยเปอร์ชนะสามบอร์นมัธชนะสองแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับโดยสองเกมล่าสุดเนี่ยบ้านใครใครคนนั้นไม่เอานะครับเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไปสองประตูต่อสามแต่ว่าบอร์นมัธก็เปิดบ้านแพ้สเปอร์ไปสองประตูต่อสามเหมือนกันนะ
อืม อา ถือว่าเจอกันก็ยิงกันสนุกสนานอยู่นะ
อ่าซีซั่นที่แล้วนี่ใครที่หวังให้ยิงเยอะก็อาจจะแหมลุ้นคู่นี้ได้แล้วหน่อย
<chuckles>
ก็คิดว่ายังไงครับเกมนี้
คิดว่าเกมเนี่ย สเปอร์อะ ด้วยความมั่นใจอะไรเอยอะ โอ้โฮ ชนะแมนยูมาแถมเก็บ Clean Sheet ในบ้านตัวเองอีก แล้วบอร์นมัธเองอะที่ผมมองว่าเกมรุกก็ดูไม่ค่อยแบบมีอันตรายเท่าไร อย่างที่ผมเคยบอกไว้เออ
เหมือนยังจูนจูนไม่ติดอืม
ยังโยนไม่ค่อยติด แล้วก็สเปอร์อะ หลังเองก็พอได้ Micky van de Ven มาดูแน่นขึ้นไหมสำหรับคุณ คือคุณคิดว่าแน่น แน่นขึ้นไหม?
ผมว่าแน่นแน่นแน่นกว่าถ้าเทียบกับว่าจะเป็นเอริกไดเออร์หรือว่าดาวิสันซานเชสอะ
อา ใช่ แล้วก็ซอนเองก็เหมือนจะเริ่มปรับเข้ากับแผนใหม่ได้แล้ว
อ่ะ
ในเกมที่เจอแมนยูเนี่ย
ใช่
ดูมีการเชื่อมเกม ดูมีบทบาทมากขึ้นมากกว่าเกมที่แล้วมากกว่าเกมแรกผมมองว่าเกมนี้สเปอร์ชนะ
บทบาท อ่าใช่
สามหนึ่ง
สามหนึ่งนะส่วนผมเองเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สเปอร์ต้องพิสูจน์เพราะว่าอย่างเกมแรกเนี่ยพวกเขาเจอเบรนท์ฟอร์ดและเบรนท์ฟอร์ดรับลึกแล้วใช้การโต้กลับเนี่ยสเปอร์ก็ก็เจองานเหมือนกันแต่ว่าโอเคถ้าเกมเปิดเหมือนเจอกับแมนยูอ่ะสเปอร์อาจจะแบบเล่นได้สบายหน่อยพื้นที่ที่มันไอเนี่ยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเจอแบบบอชมัตแล้วสเปอร์คือมันต้องเป็นข้อพิสูจน์ว่าพวกเขาจะสามารถเติบโตได้หรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกมอย่างเจอแมนยูเฉือนเอ่อเฉือนชนะมาได้หรือเจอแมนซิตี้เก็บสามแต้มมาได้แต่ว่าไปโยนแต้มให้กับทีมกลางหรือทีมทีมท้ายๆอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าไม่มีแมดิสันเป็นโลเซโซผมว่าอาจจะไม่ได้หนีกันมากแต่แมดิสันอะคลาสมันมันมันเหนือจริงๆใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือริชาร์ลิสันที่ต้องพยายามที่จะมีส่วนร่วมกับเพื่อนให้ได้มากขึ้น
อา อา ๆ ๆ ๆ โอ้ ใช่ มัน มันความต่าง ถือว่าเป็น สอง เกมที่เงียบเหงานะของริชา
ใช่ก็รอดูครับส่วนตัวผมคิดว่าสเปอร์อาจจะชนะได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ชนะแบบง่ายขนาดนั้นอาจจะแบบสองประตูต่อหนึ่งผมยังมองว่าอาจจะเสียประตูอยู่
อา ใช่
โอเคครับคู่ที่สามนะครับก็คืออาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลมนะครับก็เกมนี้เนี่ยเตะกันวันเสาร์เหมือนกันนะครับเวลาสามทุ่มตรงนะนักเตะที่จะไม่ได้ลงของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยกาเบรียลเจซุสจูเลียนทิมเบอร์ครับโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่แล้วก็ล่าสุดก็คือโทมิยาสึที่โดนใบแดงไป
โอ้โฮ เป็นใบแดงที่รู้สึกว่างง ๆ นะ
ง่ายไปหน่อยไหม
เออง่ายไปหน่อย
แต่มันเหลืองสองอ่ะมันเหลืองสองก็อาจจะแบบกรรมการคงผมก็ว่ามันง่ายไปหน่อยอ่ะ
อืม ผมว่ามันไม่ควรเหลืองนะจังหวะนั้นน่ะ สำหรับผมอะ
ใช่ส่วนเช็คฟิตเนี่ยก็เป็นทางด้านของโก้นะครับโลกองก้าบัลโลกันนะก็เอาจริงๆเนี่ยนักเตะมันยังมีชื่อที่แบบอยู่ในชื่อย้ายอยู่นะแบบว่าโลกองก้าอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน
อา
แต่ว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ทางเว็บ WhoScored จัดมาเนี่ยก็เป็นระบบ สี่ สาม สาม นะครับสำหรับทางด้านอาร์เซนอลผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของอารอนแรมเดลเอ่อคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นซาลิบาจับคู่กับเบนไวท์นะครับแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นซินเซนโก้แบ็กขวาเป็นโทมัสปาเตนะครับสามกองกลางคายฮาแวร์ตนะครับเดเคนไรท์มาตินโอเดกาสามตัวลูกก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับเอ็ดดี้เอ็นเคทีแล้วก็บูกโยซาก้าฝั่งฟูลแลมเองพวกเขาก็มาในระบบ
อา
สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของแบเรโนคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นทางด้านของอิซาลิยอฟจับคู่กับบาสซี่นะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของโรบินสันแบ็กขวาเป็นเตเต้นะครับตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของลูคิชจับคู่กับทางด้านของแฮร์ริสันรีดนะครับสามตัวลุกเนี่ยอันเดรสเปเรล่านะครับแล้วก็แฮร์รี่วิลสันแล้วก็ทางด้านของโคโดวาริสนะครับส่วนหน้าเป้าก็เป็นลาอูคิมิเนสนะครับนักเตะใหม่ของพวกเขานะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าฟูลแลมเนี่ยน่าจะเสียมิโตวิชไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะกับการเอาคิมิเนสมาแทนแต่ว่าคิมิเนสในช่วง
อืม
top form อาจจะไม่มีปัญหาแต่คิมิเนสในช่วงหลังอ่ะอาจจะมีปัญหา
อา
ใช่เพราะว่าเรื่องความคงความคมอะไรเนี่ยผมว่ายังต้องปรับอีกอย่างหลังจากที่เขาเขาเรียกว่าอะไรมีการบาดเจ็บหนักบริเวณบริเวณศีรษะไปอ่ะก็ทางฝั่งฟูลแลมเองนะครับพวกเขาเนี่ยแข่งไปสองเกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับโดยรวมผมว่ายังเป็นทีมที่ผมว่าเอาจริงๆก็ไม่แย่นะแม้กระทั่งจะเสียทางด้านของมิโตวิชไปก็ตามนะครับฝั่งของอาร์เซนอลเองเนี่ยให้ทางด้านของชิเซนโก้ลงนะครับแม้จะเช็คฟิตก็ตามนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมหมดนะครับแล้วก็เอ็นเคเทียเองก็ดูที่จะเอ่อดูดีในตำแหน่งนี้ณเวลานี้นะ
อืม อา อืม อืม อันนี้เขาเรียกอะไรนะออง
คือ
อองเคเทีย
ดีขึ้นเรื่อยๆ
อองเคเทีย
เออดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆก็ต้องรอดูเพราะว่าเอาจริงๆอาร์เซนอลเกมที่แล้วเนี่ยแม้จะเก็บสามแต้มได้แต่ก็มีจังหวะที่เขายังยังขาดความคมในการจบสกอร์อยู่เหมือนกัน
<chuckles> อา แล้วก็อีก หนึ่ง อันที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเลยคือ Raya เนี่ยจะมีโอกาสได้ลงบ้างหรือเปล่า?
เออใช่ผมคิดว่าถ้าถามว่าถึงขนาดซื้อเออเช่าลาย่ามาแม้แม้จะมีการที่แบบซื้อขาดทีหลังก็ตามนะแต่ว่าระดับลาย่าเองอ่ะผมว่าน่าจะต้องมีการแข่งขันที่สูงกว่าเอาลาย่าไปเล่นบอลถ้วย
อา ใช่
ใช่ต้องต้องรอดูเพราะว่าเอาจริงแผนของอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยในการที่แบบว่าถึงเวลาจะขยับเป็นสามเซนเตอร์แล้วเอาปาเตขยับขึ้นไปเป็นกองกลางอีกคนนึงแล้ว overload กองกลางขึ้นไปเนี่ย
อืม
เออต้องรอดูพอเป็นชินเซนโก้เนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะพอเล่นได้แหละกับการเป็นเซนเตอร์ตัวตัวซ้ายอ่ะอ่าเพราะว่าเอาจริงๆเป็นโทมิยาสึอาจจะดีกว่าเรื่องลูกกลางอากาศด้วยรูปร่างของเขาแต่ว่าถ้าเป็นชินเซนโก้การเติมเกมการวางบอลอาจจะดีกว่าโทมิยาสึก็ได้นะครับต้องรอติดตาม
อา ก็ ไปดู Head to Head กันบ้าง
ก็เจอกัน หก นัดหลังสุดนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยชนะไปถึง ห้า แล้วก็เสมออีก
อืม
หนึ่ง เท่ากับอาร์เซนอลเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ โดยที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยชนะทั้งไปและกลับเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลก็คิดว่าไงครับเกมนี้
เกมนี้ก็คิดว่าอาร์เซนอลเองตอนนี้ฟอร์มก็ร้อนแรง แล้วก็ดูเหมือนว่านักเตะที่เริ่มซื้อมาเนี่ย ก็เริ่มจะมีการปรับตัวเข้ากันได้แล้ว
อ่า
คิดว่าน่าจะไม่ใช่งานยากอะไรมากสำหรับอาร์เซนอลนะ เล่นในบ้านเองด้วย แล้วก็เก็บ สาม แต้ม แล้วก็ clean sheet ได้ด้วย ผมว่าเกมนี้ สามศูนย์ ไป อาร์เซนอลชนะ
อาร์เซนอล สามศูนย์ นะเอาชนะใช่ไหม
อืม
ก็สำหรับผมเองอ่ะอาร์เซนอลน่ะถ้าเล่นในบ้านผมไม่ค่อยกังวลหรอกน่าน่าจะน่าจะได้พอสมควรเลยแต่ว่าการที่อาร์เซนอลอยู่ดีผ่อนเกมไปดื้อๆมันก็เห็นมาเหมือนกันแล้ว
อาๆ ๆ ๆ อยู่ดีก็ช็อกไปดื้อ
ใช่
ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคือผมไม่แปลกนะที่แบบมิเกลอาร์เตต้าพอนำหนึ่งลูกสองลูกแล้วจะเล่นแบบ play safe ไม่ได้แบบตะบ้าจะตะบี้ตะบันเอาประตูเยอะไปอะไรขนาดนั้นน่ะ
อา ๆ ๆ
ใช่แต่ว่าพอพอมันแบบว่าจะเล่นเน้นผลมากขึ้นก็เท่ากับคุณโยนโอกาสให้กับคู่ต่อสู้มากขึ้นถ้าคุณไม่แข็งพอสมมุติว่านำอยู่ หนึ่งศูนย์ เงี้ยแล้วมัน หนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะงานช้างได้เลยหรือแบบนำ
อา
สองศูนย์ แล้วโดน สองหนึ่ง เหมือนเกมแรกอาร์เซนอลก็เริ่มมีเป๋เหมือนกัน
อา ก็ต้องระวัง
ก็ต้องรอดูว่าพวกเขาจะปิดเกมได้สนิทมากน้อยแค่ไหนส่วนความคมอ่ะผมว่าอาร์เซนอลน่าจะไม่มีปัญหากับเกมในบ้านแม้จะเจอฟูลแลมก็ตามนะครับน่าจะชนะไปสบายๆสองประตูต่อศูนย์
อา
ก็คราวนี้มาถึงเกมสุดท้ายนะครับก็คือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่า Nottingham Forest นะครับโดยเกมนี้เนี่ยเตะกันวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับเวลาสามทุ่มเหมือนกันนะครับคู่เวลาตรงกับอาร์เซนอลเลยนะครับฝั่งแมนยูเนี่ยตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับสิบสองของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปเนี่ยสองเกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มส่วนฟอเรสต์เนี่ยก็อันดับสิบของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนกันนะมีสามแต้มเหมือนกันนะครับโดยผู้เล่นที่จะไม่มีสิทธิ์เล่นในเกมนี้นะครับของฝั่งแมนยูเนี่ยมาเลเซียหลายๆสื่ออาจจะต้องรอลุ้นลาสมุทฮอยลุนในเกมนี้เพราะว่ามีข่าวว่าอาจจะพร้อมหรือไม่พร้อมเนี่ยต้องรอดูอีกทีนึงส่วนอามัดดิอาโลนะครับทางด้านของโคมี่มานูเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับเมสันเมาส์เองก็น่าจะพลาดเกมนี้ตามรายงานข่าวนะเพราะว่ามีข่าวว่าเมสันเมาส์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงอันนี้เนี่ยคือเทเลกราฟรายงานต้องพักรักษาเนี่ย
แหม อืม อา อา
สี่ถึงหก สัปดาห์
ก็เจอกันหลังเบรกทีมชาติเลย
อ่าก็อาจจะให้ไปพักแบบดึงสติกลับมาก่อนนะสำหรับเมสันเมาส์ส่วนลิซานโดมาร์ติเนสก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งชื่อที่เช็คฟิตแต่คิดว่าถ้ามีปัญหาอะไรน่าจะลงส่วนฟอเรสต์เนี่ยไม่มีทางด้านของเฮเนซี่นะครับของเออโอมาริชาร์ดฟิลิเป้เนี่ยอันนี้น่าจะไม่มีชื่อแน่นอนนะครับสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับเว็บฮูสกอร์ให้แมนยูมาในระบบ
อา น่าจะไม่มีปัญหาเออ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งเอ่อผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยลินเดเลิฟจับคู่กับลาเฟลวารานนะครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาวานบิสซาก้าตรงกลางเนี่ยเป็นคาเซมิโร่ แต่น่าจะเป็นอีเซนบูโน่เนี่ยแหละสามกองกลาง แล้วก็ตัวรุกสามตัวเนี่ยเป็นกานาโชแรชฟอร์ดแล้วก็แอนโทนีนะครับ
อา
ส่วนทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยก็แมตต์เทอร์เนอร์นะครับสามกองกลางเนี่ยเป็นทางด้านของโบลี่นะครับวอลรัลแล้วก็แมคเคนนานะครับกองกลางเนี่ยเป็นทางด้านของไรอันเยสนะครับแล้วก็แมงกาล่าแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของไอนาแล้วก็แบ็กขวาเนี่ยเป็นทางด้านของแซสอูริเยนะครับสามตัวรุกเนี่ยอโวนียี่นะครับมอร์แกนไวแล้วก็เป็นทางด้านของเบรนเดนจอห์นสันแมนยูน่าจะเป็นอีริกเซนลงมาแทนไหม
ผมว่าน่าจะ Eriksen แหละ แล้วผมคิดว่าเกมจะดีขึ้นนะ ถ้าเป็น Eriksen น่ะ
อ่าผมผมว่าแปลกเหมือนกันที่ไม่รู้ว่าลิซันโดมาร์ติเนสมีอาการบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าฮูสกอร์ให้สตาร์ทเป็นลินเดเลิฟเลย แต่อีกอย่างหนึ่งคิดว่ามีโอกาสไหมที่จะเอาพักกานาโชแรดฟอร์ดไปเล่น แล้วก็เอาพี่หมากมาเล่นหน้าเป้า
เป็นไปได้ เพราะว่า Garnacho เองก็ถือว่าค่อนข้างจะเล่นได้แบบพอเป็นตัวจริงนะ ผมรู้สึกว่าเขายัง ยังไม่เก่งพอที่จะลงเป็นตัวจริงได้ดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่า ถึงจะมีจังหวะหวือหวาอยู่บ้าง แต่รู้สึกว่าการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายของเขาอะ มันยังดู
ไม่เฉียบคมพอ
ไม่เฉียบคมพอ อา
ส่วนฟอเรสเองอ่ะผมว่า โอ้โหอันนี้ผมผมคิดว่าสามตัวรุกของเขาเนี่ยอโวนิยี่เบรนแดนจอห์นสันมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยโต้กลับน่ากลัวมาก
ใช่ แล้วแมนยูเป็นทีมที่ดันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว
ใช่แล้วช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าคุณเกษมวิโรจน์เนี่ยค่อนข้างโดดเดี่ยวพอสมควรในแดนกลาง
โอ้โฮ อา ใช่ พอเป็น Mason Mount กับ Bruno เนี่ย เหมือน สอง คนน่ะพยายามจะเล่นรุกกันเต็มที่
ใช่
แล้วก็ปล่อยพี่เกษมอยู่คนเดียวเหงา ๆ
แต่แต่ผมคิดว่าพอเป็นเอริกเซนลงมาเนี่ยโอเคอาจจะมีคนช่วยคาเซมิโร่มากขึ้นแต่เอริกเซนก็ไม่ใช่จุดเด่นในการที่จะเบรกเกมโต้กลับขนาดนั้น
อา ใช่
ต้องรอดูนะ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยบอลเปิดของอูริเย่เกมที่แล้วสองลูกนี่ก็แม่นๆดังนั้นนะครับอโวนิยี่มงเออ
โอ้โฮน่ากลัว แล้วก็
ผมว่ายังไงฟอเรสเนี่ยน่าจะเน้นโต้กลับแน่นอนแหละ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ
อา
เจอกันเนี่ยสี่ครั้งนะครับสี่ครั้งหลังสุดนะแมนยูชนะหมดเลยสี่ครั้ง
อา แถมไม่เคยเสียประตูเลย
แล้ว ไม่เสียประตูด้วยนะครับ ยิงไปสิบประตูไม่เสียเลยสักประตูนะครับ
อืม
ก็คือโดยรวมเนี่ยหวยหวยมันเอ็นเอียงไปทางแมนยูมากๆเลยนะ
อืม
คิดว่ายังไงเกมนี้ผมว่าแมนยูเนี่ยน่าจะชนะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบจูดกระจายอะไรประมาณนั้น
<clears throat>
แต่ว่าเป็นเกมที่ต้องต้องชนะ
อา ผมว่าแมนยูอะยังมีปัญหาเรื่องการ บิลด์ เกมอยู่ ใช่ เพราะว่าบอลน่ะ พอ Rashford ไปยืนหน้าเป้าเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่า สอง เกมอะ เขาแทบทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่า
โอ้โหต้องลงมาล้วงต่ำมากแรดฟอร์ดอะ
อา ใช่ แล้วพอขึ้นไปก็โดน พออีกฝั่งเขารับเยอะ ๆ มาก ๆ ก็เจาะไม่เข้า ทำอะไรไม่ค่อยได้ เกมเจอสเปอร์เนี่ย โอ้โฮ ครึ่งหลังนี่คือเล่นกันแบบเละเทะมากอะ วางบอลกันเลอะเทอะมากอะ เกมเจอสเปอร์สำหรับผมนะ เกมเนี้ยผมคิดว่า
ใช่
Ten Hag น่าจะเน้นมาก ๆ แล้วก็น่าจะมีการติวเข้มอะพอสมควรเลย เพื่อเกมในบ้านเองเก็บชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจ แต่ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันอาจจะมีอะไรที่มันรู้สึกแบบเล่นไม่ดี
อืม ตังกิดตังกิดเหรออ่าอาจจะแบบเฉือนมาแบบหือจับ
อา หรือไม่ก็ สองศูนย์ แต่แบบชนะแล้วแบบรู้สึกเหมือนแบบ อา
เออมันชนะก็จริงแต่ว่าโดยรูปเกมโดยอะไรเนี่ยยังยังไม่ถึงกับแบบคือถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งฤดูกาลมึงแย่แน่เอางี้ดีกว่า
อาล อา อามันแย่แน่ แต่ก็หวังว่าเกมนี้จะเล่นได้ดีนะ ผมหวังว่าเกมนี้จะเล่นได้ดี เพราะว่า Ten Hag คงจะต้องมีการติวเข้ม มีการด่านักเตะบ้างแหละ เพราะว่าเกมเจอสเปอร์นี่คือเล่นกันเลอะเทอะมาก ๆ
ผมก็คิดว่าเหมือนกันแหละส่วนฟอเรสเนี่ยผมว่าเขาน่าจะมา ยันไว้ก่อน แล้วพยายามรักษา หนึ่ง แต้มไว้ก่อน แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ย
อืม
ถ้า สาม แต้มได้เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าแมนยูน่าจะยังดูดีกว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันต้องเอาแล้วอ่ะ มันต้องเอาแล้วเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยแต่ก็อาจจะไม่ได้ชนะง่ายขนาดนั้น
อา อืม
อาจจะแบบ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้
อา
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกวันเสาร์แล้วก็มีค่ำคืนวันศุกร์เล็กน้อย หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ